ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการเกมนี้ใครโยนกติกาเกมนี้ใครโยนคือในพวกเราทั้ง5คนจะมีคนดีอยู่4คนและคนโยน1คนที่แฝงตัวอยู่คนดีจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ทีมชนะส่วนคนโยนต้องทำยังไงก็ได้ให้ทีมแพ้และห้ามโดนโหวตออกตอนท้ายเกมใครจะเป็นคนดีใครจะเป็นคนโยนมารับชมไปพร้อมๆกันครับ และวันนี้ครับเราก็มาเกมนี้ใครโยนในเวอร์ชั่นของทีมงานหลังบ้านของเราครับเริ่มจากน้องแอนดิวก่อน
ครับผมสวัสดีครับแอนดิวครับ
น้องแอนดิวเป็นตัดต่อของเราที่อยู่กันมานานตั้งแต่แรกๆเลยนะครับต่อมาครับคุณอุ้ยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับน้องอุ้ยเองครับ
เจสันแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อเจสันนะครับ
เป็นนักตัดต่อแบบมือปืนนะครับ
ต่อ
รับตัดหลายช่องนะครับผมต่อมาคนสุดท้ายลูกเป็ด3ตัวนี้ใครเนี่ย
สวัสดีครับผมภูมิครับ
โอเควันนี้ครับเราก็จะมากับทีมงานของเรานะครับมาดูกันว่าทีมงานของเราเนี่ยจะมีความเหลี่ยมกันขนาดไหนครับและวันนี้เรามีกติกาพิเศษที่ไม่เหมือน EP ก่อนๆนั่นก็คือการ์ด AFK ที่จะสามารถสั่งให้ผู้เล่นคนไหนก็ได้ไปยืนที่บ่อ1นาทีโดยการนี้จะมีให้ผู้เล่นทุกคนรวมถึงคนโยนด้วยจะสามารถใช้กับคนซ้ำก็ได้นะจะสแปมให้คนคนหนึ่งเนี่ยไปอยู่ในบ่อ5นาทีเลยก็ได้นะครับ
โอ้โห
เพราะว่าถ้าคนคนนั้นเนี่ยเป็น
โห
impostor เนี่ยก็จะทำให้เกมเล่นง่ายขึ้น แต่ถ้าคนนั้นเนี่ยไม่ใช่คนโยนไม่ใช่
อ๋อ
impostor เนี่ยก็จะเสียกำลังพลที่สำคัญไป1คนนะครับโอกาสที่ im จะชนะเนี่ยก็จะมีสูงมากขึ้นครับตัวตามสบาย
วีลิกเตอร์ซ้าย
ผมช่วยฟาร์มผมช่วยฟาร์ม
แต่บอกเลยเป้าหมายของผมอะคือการทำให้เกมนี้ชนะ
ไม่โดน
นี่แล้วผมเปิดไปก่อน1 เม็ด
เออ เออ
แต่ผมเกลียดดอเรียวอะใครแม่งไม่แบนดอเรียววะมันเล่นยากเนี่ย
ไม่แบนดอเรียแล้วแบนลิเลียเนี่ย
ไอภูมิแน่เลยภูมิ
ผมขอเก็บเลือดได้ไหม
โลค่าปรับใหม่แรงมากเลยอะ
ไม่ได้คุณอุ้ยว่าคุณอุ้ยแน่เลยทุกคนโลมันเก็บเลือดกู
ตัวฟันเนอร์เหรอ
ชัดแล้วล่ะรู้สึก
อุ้ยเอ้ยฟอร์เรนฟอ
แล้ว
ไอพอเลนโดนไปช่วยก่อนไปช่วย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 เร็ว
ร์เรน
1 เม็ด
ไปช่วยเร็ว
เจสัน
มันผักอะไรเนี่ย
นี่ผักและผลไม้
เอาดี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 
เล่นดีเล่นดีเล่นเล่นดี
เอาเลยเอาเลยล้ำเลยล้
เราสามคนนะเว้ยเราสามคนเราสามคน
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เราสามคนเอ้ยเอ้ย
ำโอ้ยังโยนเลย
เอ้ย
โอ้ตาย
คุณโลมรอด
เราอยู่กันสามคนนะเว้ย
แต่โลมรอด
ตายตาย
โอ้แล้วทำไมโลมรอดอ่ะปล่อยป่ากับเมดตาย
แต่
แล้วชัดแล้วมันชัดแล้ว
ในป่าเมตตายเอ้าฟอร์เรนป่าเหรอฟอร์เรนไม่ได้ป่าฟอร์เรนออฟเลน
โคต รชัดอ่ะ ปล่อยยูกับ
อะไร
นี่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 
ผมตาย อ่ะเรียบร้
เฮ้ย
โอ้ไปแล้วอยู่
อย เจสันพี่ว่านี้ก็ไม่ใช่วะ
เออ
เฮ้ยไม่ใช่ผมไม่รู้ว่าลิงอยู่ตรงนี้
ยังไม่สี่เลยแล้วจะเข้าไปทำไมโอ้ย
เรียบร้อยพี่ว่านี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันว่ะ
สวยแล้ว
พี่สี่แล้วพี่สี่พี่สี่อันนี้พี่สี่พี่ยิงมันพี่ยิงมัน
ลงมาเต็มแล้วพี่ลงมาเต็ม
พี่ยิงมัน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 เอ้ยมันหลบมันหลบมันหลบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันกลางโล่
เฮ้ยมันมามันมา
เดอะเป็ดโยน
ไม่ได้โยนนี่แหละมันกลางโล
โยนเป็ดโยนเห็นใช่ไหม่ทุกคน
มันกลางโล่ครอบอันตีผมเลย
กูแย กไม่ออกละไอ้ห่าใครกันแน่วะ
โมโมโม โม
เชี่ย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  โอ้โหโยนเนียนวะ
มันกลางโลกข้อมันตีผมเลยเมื่อกี้
เฮ้ยใครก็ได้กันล่างทีโอ้โหโอ้โห
ผมว่าไม่ใช่อะไรที่กลับมาจริงจังกันก่อนได้ปะ
โอ้โห อุ้ยอุ้ย
นี่แล้วผมบอกให้นะคอนเทนต์เนี่ยนะสถิติอ่ะคนดีไม่เคยชนะแม้แต่ครั้งเดียวไม่ว่าจะปรับกติกาไงก็ตามแต่
เจสันสู้ๆเจสันสู้
ครั้งนี้แหละจะเป็นคนดีเราจะชนะ
นี่ไงพี่เจสันแบกพี่เจสันคนดี
สวย
ๆเออ
ลิงไอ
เออ
มันมีคนมามีคนมาระวังด้วยมันมีคนมาระวังไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยรับกูไอ้ แม่งเฮ้ย
ทำไมทำไมพี่เป็ดเดินเข้ามุมนั้นน่ะพี่
ไม่ก็เห็นเพื่อนเล่นกันอยู่ไง
เอ้ย
ไม่ <laughs> ทำไมพี่เป็ดเดินเข้ามุมนั้นน่ะพี่
แต่ position กาลีไม่ควรไปอยู่หลังป้อมอย่างนั้นนะ
คือเมื่อกี้เห็นเล่นกันอยู่ไม่รู้ว่าถอยคอดิคอบอกเพื่อนดิว่าถอยอ่ะแบบไม่เล่นแล้วอ่ะ
บัตรในมือนี่สั่นเลยติ๊ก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 เลย
เคลียร์กลางก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์กลาง
2 ถึง 3
มาไปไป
ก่อนค่อยไปล่างคุณด้วย
มาไปไปไป เฮ้ยตรงโหตรงกลางสี่คน
เฮ้ยเอาวะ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 
ต้องเอาแล้วแหละ นี่แน่ เย้ อุ้ยพลังสามัคคี
เฮ้ยพวกเราคนดีว่ะ
โดเรียขึ้นตัวเดียวนะไวโอไม่ขึ้น
ไปมันไป
ไอ้
มา
ลิงช่วยผม
สตันให้สตันให้แล้ว
ไอ้เหี้ย กดอลิสมาทำไมช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
ไม่มีการเสียสละไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไม่มีอ่ะแล้วแบบช่วยคือช่วยไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ย คนไม่ตายถือว่าไม่เป็นอิมแล้วนะเว้ย
ดูเมนหน่อยกาลีดูเมนหน่อยเมนโดน
อย่างนั้นดูกาลีเดี๋ยวเนี่ยเอาเยอะเนี่ย
ไม่ใช่กาลีอลิส
รับดิรับ
พี่ไปเดิน position นั้นนะเมดว่า
ดีรับโอ้โหเพื่อนอยู่เยอะ
รับแล้วก็รับแล้วไง
เนี่ยวางบ่อ
หนึ่งนัดพี่
สวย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 3 วิ3 วิ3 วิ2 วิ
เอาตัวเดียวกันได้ไหม
2 วิ
โดเรียเฮ้ยโดนแต่ไม่รู้โดนใคร
เฮ้ยผมสาดตายได้นะตายได้นะตายได้นะตายได้ตายได้ตายได้
เฮ้ย ตันให้
โดน
ไอ้เหี้ยหู
ฆ่ามัน
เฮ้ยกำแพง
โล่ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เก็บงาน เก็บงาน
ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
สวยว่ะ
เฮ้ยไม่ผมว่า
นี่มันการีมันตายง่ายอ่ะ
ตาสกาลีเมื่อกี้เขาไม่ตายก็ได้ไหมแต่เขาพยายามเอาหน้าเข้าไปในป้อมอ่ะ
บนเสียบนเสียช่วยด้วย
ไม่คือมันจะตายแล้วมันโลมากเลยนะเว้ย
โอ้ฟอร์เรนยืน2-1ไม่ไหวเนี่ยโยนแล้วนะอันนี้
โอ้โห
มันเข้าป้อมไง
จริง
เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็นพี่เพชร 5ตัวแล้วเหรอ
เฮ้ยแต่เราว่าภูมิเป็นคนดีเราว่าภูมิเป็นคนเอ้ยเจสันก็เป็นคนดี
แปลกๆนะพี่
เฮียกูเหมือนแพ้ตอนเนี้ย
แปลกๆนะไม่เคยเห็นพี่ตายเกิน5ตัว
คือกูอะพยายามจะทำให้เยอะที่สุดแต่พอดีว่ามันแบบว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ synchronize กับกูอะแล้วมันแบบหวยมันออกที่กูแทนอะนึกออกปะ
เฮ้ยเมดไม่ไปเติมเพื่อนเมดยืนใกล้สุดแล้วว่า
นึกออกนึกออกนึกออกฟังก์ชันอะไร
เออ
เมดไม่เติมเพื่อนนะ
แปลกๆวะพี่
ตีเลยตีเลยตีตีตี
แบบหวยมันมาออกที่กูแทนอะ
โอ้ไอคนฆ่าก็ฆ่าไม่พักเลยเว้ย
นี่เห็นไหมผมตีป้อม
สุดยอด
อ้ายตาย
ไปให้ไปให้ไปให้
แต่เอาจริงๆป่ะ ผมว่าถ้าแบนคนเนี้ยทีมเราเล่นง่ายเลยผมขอใช้การ์ดครับใบสั่ง FK กับเดอะอุ้ยครับ ยืนบ่อ1 นาทีวาร์ปเดี๋ยวนี้
อะไรวะ
เดอะเป็ดใช้สิทธิ์นั้นวาร์ปเดี๋ยวนี้
โอ้คนดู
ให้ผมด้วย
ยิงอยู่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 
อุ้ย
อีกทีนึง
เอาตายเอาตาย
ใครใช้ใส่ผมก็ชัดเลยอ่ะบอกเลยชัดชัด
อีกทีนึง อีกทีนึง นี่กูกล้าลิงตอนนี้ครับ
เฮ้ย7:30
7:30นะครับออกมาได้ตอน7เท่าไหร่วะ
8 3 8:30ไม่ยุติธรรมเลยวะ
8:30 เนี่ยโอกาสนี้แหละเป็นโอกาสของเรา
ถ้าคุณอุ้ยยืนบอร์ดเราเล่นง่ายขึ้นนี่ก็น่าจะแปลกๆนะ
เฮ้ยแต่ไอ้คำว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสของเรานี่มันได้สองความหมายนะ
เออโอกาสของเราหรือโอกาสของคุณเอาให้ดี
เออ
มึงนี่มึงไม่ต้องคำไทยแบบมาเล่นลิ้นอะไรขนาดนั้นก็ได้แหม
แต่
อ๋อโอเคโอเค
แต่ถ้าเราอยากชนะเราก็ไม่อยากให้จำนวนคนเราน้อยลงเปล่าวะ
ใช่เนี่ยป้อมล่างแตกเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่เรา
ไม่
ผมไม่มี
เห็นด้วย
แต่ถ้ามันมีคนถ่วงอ่ะคนโยนเอ้ยเยอะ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 น้องเชี่ยน้องน้องช่วยพี่น้องช่วยพี่พี่ไม่อยากตายเดี๋ยวกูโดนโบยอีกเออขอบคุณครับ
ใครมาช่วยกันเนี่ย
รอดได้ไง
เนี่ยคนรักกันก็เป็นอย่างนี้เออ กูรับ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  สุดยอด สุดยอด
เฮ้ยน้องอุ้ยมาแล้วน้องอุ้ยมาแล้ว
มันไม่ตายวะ
เฮ้ยไอ import ไอเอ้ยสุดยอดว่ะ
ยิง เฮ้ย เป็น
ลากหัวคมคม
เฮ้ยแต่พอส่งเขากลับบ้านไปนี่เราชนะไป
ไอ impostor ไอ impostor มันออกบอกมาแล้วว่ะ
เฮ้ยส่ง 4-5เราชนะไฟเหรอ
เออ
กระติก
เออ
เอาจริงดิ
4-5 เราชนะ
แม่งไม่ยุติธรรม
ไม่มีเขา
ไฟ
เลย
เนี่ย
คิดดูแล้วกัน
เนียนเกิน
คุณอุ้ยคุณเดินมาถึงเหรอคุณอุ้ยผมใช้บัตรให้ไปอีกรอบ
โอ้โหโคตรเหี้ย ได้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 
แย่งบูแย่งบูยิงลิงยิงลิงลิงเจ็บสัตว์ลิงเจ็บสัตว์เจ็บสัตว์มากมันอยู่ตรงกลาง5ตัว ไปเชียลิกเตอร์รับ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 ไอ้น้องรับ
แหมพอผม
แม่งเอ้ย
เฮ้ยทำไมพี่โดนลิกเตอร์อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยแล้วเรามายังซูมอยู่อ่ะ
นั่นดิ
ไม่ซูมลิงอยู่ไงเมื่อกี้เห็นพี่บอกลิงจะตายก็เอาลิงให้
เอ้าชิบหายแล้ว
นี่
อุ้ยโอ้โหลงมาไม่ทัน
กูว่าเจสันเป็นแน่นอนเลยแบบเนี้ย
อืม เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยเป็นก็แย่แล้วพี่ดูสกอร์
โบยกัน
<laughs> คุณรู้เหงาเปล่า
เหงาอีก10 วิ AFK จนมันเดินเองอะคิดดูเถอะ
ไอ้เหี้ยกู
เพิ่งเห็นสกอร์พี่เป็ดอันเนี้ยหกตัวเลยเหรอพี่
เอาจริงๆกูโดนใส่ร้ายไอ้เหี้ย
มันเรื่องจริงเชื่อพี่
กูโดนใส่ร้ายกูไม่ได้ตั้งใจจะตายกูก็แหละเป็นปกติของกูอยู่
โอ้
สวย
แล้วไม่ชินหรอก
เหรอ
โอ้หมากูสุด <laughs> หมากูสุดเกิน
ไอ้เหี้ยหมาสุดเกินว่ะไอ้เหี้ยกูช่วยไงอะ
ออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวจะจบเลยเหรอนี่ไปเป้า
คนดูดูดีกาลีแม่งอันติใส่โล่
เหี้ยหมา
โอ้ย
พยายามหลบแล้ว
ผมหนึ่งแลกสองอะคุ้มแล้วทำอะไรกันสักอย่าง
เออ
โอเค
การ
นี่ปอมบนไงปอมบนไง
โอเคโอเค
ไม่ถาม
ได้เดี๋ยวไปบน
พี่เจสันดูผมยิงช่วยแบบผมยิงแม่นมากตานี้
เฮ้ย
แต่กูว่านะ
ใช่ใช่ใช่
วิ
ไม่น่าใช่เอลสูกับเวลขาดแน่ๆอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวบัวขาดนี่ตัวเองนะ
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อาริตุยวะ
เออ ตายแค่ผมตายแค่สามตัวเอง
ถ้าคุณดูผมล้ำแล้วกันนะไม่ตาย
ทำยังไงไม่ตาย
กาลีไม่ช่วยอะกาลี
กูยิงในหมวดแบ็คแล้วมึงไอ้เหี้ยกาลี
กาลียืนมองอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มึงเคยเล่นเนี่ยมันมีแค่นี้แหละ skill มันอะ
โอเคโอเค ผมให้บับแดงเป็นการขอโทษ
เฮ้ยไม่เอา
ตอนนี้ต้องขอตัด
นี่ลิง
ไม่เอา
เลือดไหมอ่ะ
มาลิงมาลิงมา
เอาเฮ้ยชิบหายแล้ว
โอ้
เฮ้ยทำไมพี่เป็ดยืนอย่างนั้น
ฟิกออกฟิกออกฟิกออกเอ้ยลิงตายลิงตายลิงตายเฮียกูแพ้
พี่ภูมิผมช่วย
จริงกูพูดตรงๆแล้วกูแพ้สัตว์เลยใครที่เป็นอีมใน
เออ
เฮ้ยลงมาไม่ทันเฮียลงมาไม่ทัน
ตานี้นะมึง เนียนมากเลยนะ
อุ้ย อย่า
นี่พูดตรงๆนี่คือเรามีบัตรนะแต่ไม่รู้จะใช้ใครเราใช้กับเอลสูตอนนี้เขาจะดูน่าเกลียด
ทิ้งเอลสูไว้หนึ่งคนเดียว
อย่าเพิ่งใช้ก่อนอย่าเพิ่งใช้ก่อนเดี๋ยวมันแพ้เดี๋ยวมันแพ้อย่า
เกินไปปะวะ
เดี๋ยว
เพิ่งใช้
ใช้ตอนนี้ที่เฉาโชว์นะ
แพ้เดี๋ยวแพ้ใครใช้ตอนนี้ที่ชัดเลยอะ
ใช้ตอนนี้เฉาโชว์นะ
ไอ้ตอนนี้ไม่ได้เหรอ
เออ
อะไรวะ เฮ้ยมาการบ้านก่อน
กาลิจะเกิดแล้วกาลิจะเกิดแล้ว
โอ้โห
ชิป
กันบ้านด
หายี
กันบ้านดีแครี่กันบ้านด
กันบ้านโอ้มันกลางโล่แล้ว
ี
เกิดมากันบ้านเร็วเกิดมากันบ้าน
เดี๋ยว พยายามอยู่พยายามอยู่ยิงอยู่ยิงคีบอย่างเดียวยิงคีบอย่างเดียว
เฮ้ย
โอไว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 
ยิงอยู่
โอ้
โอ
โอ้
เรียบร้อ้ย
โอ ไม่ไหว
ไฟเดียว
ไม่ไหว ยังไม่ได้ใช้บัตรเลย
กำลังจะใช้บัตรกับพี่เป็ดเลยอะพี่เป็ดน่าสงสัยมากเลยอะ
ไม่ใช่กูเอาจริงกูแพ้จริงๆตาเนี้ยคือกูแพ้มากไอ้ที่กูพยายามจะทำเว้ยแต่แบบมันเหมือนแบบปกติถ้าทำแล้วมันมีคนซิงคนไหนมามีคนมาช่วยอ่ะมันจะแบบมันจะสวยเว้ยแต่ตอนนี้พอทำปุ๊บแล้วมันเหมือนแบบเหี้ยอะไรวะมันแปลกๆวะ
ไม่
โอเคครับตอนนี้ครับเราก็จะเข้าสู่เฟสที่เราจะต้องหาคนโยนออกไปเพราะว่าในทีมเราเนี่ยมีไส้ศึกที่แฝงตัวอยู่นะครับผมเราจะต้องหาคนโยนที่เป็นหนึ่งคนในนั้นโหวตให้ถูกแล้วฝ่ายคนดีจะเป็นฝ่ายชนะครับหากโหวตพลาดนะครับฝ่ายเป็นตัวร้ายฝ่าย impostor ฝ่ายคนโยนนะครับก็จะเป็นฝ่ายชนะไปครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสกอร์อ่ะพี่อยากฟังทุกคนวิเคราะห์เริ่มจาก MVP ก่อนเลยเจสันคิดว่าไงครับ
ผมคิดว่าลูกเป็ดสามตัวเนี่ยไม่ใช่แล้วเพราะว่าพยายามเล่นพยายามเคลียร์คีพยายามซูมอย่างมากพอเล่นโอเค อาจจะเนียนเกินไปผมไม่ชัวร์แต่ที่แบบหลุดโลกไปเลยคืออลิสกับเดอะเป็ดครับผมอลิสตอนแรกเหมือนจะโยนนะแต่พอมาดูสกอร์พี่เป็ดแล้วแบบมันแป้งๆว่ะคนอื่นคิดว่าไงอะ
มัน ใช่ไม่ใช่กูจริงๆอ่ะ
ต่อเลยปะ
ลูกเป็ดต่อเลย
เนี่ยคือในเกมอะทีแรกสงสัยคุณอุ้ยเว้ยแต่ว่าที่สั่งคุณอุ้ยหยุดเมื่อกี้เอาคอนเทนต์แต่ว่าที่สงสัยสุดๆอะคือพี่เพชรคือไม่ว่าจะได้กับพี่เพชรกี่เกมเล่นมากี่ปีอะพี่เพชรไม่เคยเดินแหลมแล้วตายเจ็ดขนาดเนี้ยแบบปกติกด solo rank หรืออะไรพี่เพชรก็จะ
ไอ้เหี้ย
safe กว่านี้ทุกคน
มันมีตัวแฝง
เนี่ย น่าสงสัยมากแล้วก็เนี่ยไอ้ฟอร์เรนที่ damage น้อยกว่าอลิสนี้อันนี้ไม่น่าเกี่ยวข้ามไป
นั่น
บอลเลน damage น้อยกว่าอลิส
นี่จะหมายถึงว่าเป็นเรื่องปกติ
และอลิส AFK ไป2รอบ อ่ะเดียวต่อวิเคราะห์ครับ
โอ้เอาจริงอะผมก็เล่นกับพี่เพชรมาเยอะแต่แบบหลายจังหวะเมื่อกี้อย่างจังหวะเมื่อกี้ ก่อน fight สุดท้ายอะพี่เจสันอะเข้าไปอยู่ใน fight คนเดียวแล้วพี่เพชรอยู่ใกล้ๆเลยแล้วพี่เพชรเดินมากลางไม่ไปช่วยพี่เจสันกลายเป็นผมวิ่งจากบนมาช่วยพี่เจสันแล้วก็เดินแหลมมากด้วยด้วยดีตายกี่ตัว7 ตัว
ไอ้เหี้ยทำไมหวยมันออกกูวะไอ้เหี้ยมึงช่วย
นั่นแหละแล้วก็ผมเคยเห็นพี่กิจใช้แผนนี้ตอนเล่นเกมนี้ใครโยนพี่กิจตายเงียบมาก
ไอ้เหี้ย
แล้วสรุปพี่กิจก็เป็น
อ่ะคุณอุ้ยครับ
ยังต้องถามอีกเหรอว่าใคร <laughs> ยังต้อง
คุณอุ้ยครับวิเคราะห์ครับวิเคราะห์
เอาจริงๆนะทุกคนเล่นดีหมดทุกคนเลยไม่มีใครเป็นอิมหรอกตาเนี้ยผมเชื่อทุกคนเป็นคนดี
อ๋อผมเอง <laughs> ผมเป็นเอง
ไม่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 ผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นยิงถ้าให้จิ้มสักคนหนึ่งเหรอเอาแบบไม่เอาเป็นกลางๆเลยนะผมไม่นี่เลยนะผมว่าเดอะเป็ด
<chuckles>
ไม่มีอะไรอคติเลยจริง
มาผมนะคือผมจะบอกว่าทุกคนกำลังมาผิดทางเว้ยบอกว่าไงดีวะคือแบบว่าผมอ่ะไม่ได้อ้างนะแต่ผมต้องโฟกัสหลายอย่างผมต้องดำเนินรายการใช่ไหมแล้วก็แบบว่าแล้วสังเกตถ้าในคลิปเกมนี้ใครโยนอ่ะผมจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันต้องแบบโฟกัสเกมโฟกัสคนโฟกัสอะไรหลายๆอย่างด้วยมันเลยแบบว่าแบบทำสุดไม่ได้อ่ะมันก็จะมีแบบบางทีมันก็จะแหลมแหลมบ้างซึ่งแต่เกมเนี้ยไม่ใช่ผมเว้ยคือมันมีบางคนที่มันเนียนแบบพยายามแบบจะโบยผมอยู่อ่ะพยายามบอกว่าแล้วตอนนี้ทุกคนเหมือนแบบโดนเขาวางเขาเรียกว่าเชื้อความคิดใส่หัวแล้วตอนนี้คือคอยตามกันหมดเลยเว้ย มันชัดตั้งแต่หยิบอลิสอ่ะมันไม่รู้ว่าตัวละครมันไม่ใช่แล้วมันก็แบบวิธีการเล่นแบบเล่นกับคุณอุ้ยมาตั้งนานมันไม่ใช่แบบนี้ไม่รู้ว่าโหวตกูก็แพ้เอาจริงก็แค่นี้แหละ โหวตกูก็แพ้เข้าสู่ part ที่โหวตกัน3 2 1โหวตครับ เป็นเดอะเป็ด3เสียงนะครับผลโหวตส่วนใหญ่มาอยู่ที่ผมนะครับผมก็ไม่มีอันดับ2ด้วยมีกูคนเดียวนะผมก็ต้องมีโอกาสแก้ตัวนะครับก็จะบอกว่าคำพูดสุดท้ายนะครับผมไม่ใช่ครับผมเป็นคนดีจริงๆและผมคิดว่าถ้า sense ผมไม่ผิดนะครับผมว่าเดอะอุ้ยเป็นครับเพราะว่าเดอะอุ้ยไม่เคยเล่นแบบนี้ครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวรอบนี้เราจะเป็นการโหวตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ จะเปลี่ยนโหวตก็ได้นะครับหรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับแล้วก็ใครที่โดนโหวตก็จะถือว่าโดนโหวตออกเลยนะครับเว้นแต่ว่าจะมีคนได้คะแนนเสมอกันนะ3 2 1โหวตครับ
อ้าว
ผมเชื่อพี่
อ้าว
ออกมาเป็นคุณอุ้ย3โหวตนะครับแล้วก็เดอะเป็ด2โหวตครับเท่ากับว่าคนที่โหวตสูงสุดนะครับคือคุณอุ้ยนะครับเดี๋ยวเราและนี่คือการโหวต confirm แล้วนะครับเราจะไม่มีการแก้ตัวอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับเราจะให้เดอะเป็ดตัวจริงนะครับที่เดอะเป็ดหลังบ้านให้เมียกูเป็นคนเฉลยนะครับว่า role ของคุณอุ้ยคือ role อะไรครับ
คุณอุ้ยยังไม่ยอมรับอีกเหรอ
ไม่ยอมรับว่า
เด็ก
ไม่ยอมรับอีกเหรอเอาจริงๆก็ส่งไปว่าคุณอุ้ยเป็นคนดี
บอกแล้วพี่เพชรคนที่เป็นอ่ะแชร์หน้าจออยู่
พี่เพชร
แชร์หน้าจอคนนั้นเป็นนะ
เย้
ไอ้พวกหลอกง่ายไอ้พวกกระโปรง
ไอ้พวกหลอกง่าย
ไอ้พวกหัวอ่อน
ไอ้พวกหัวอ่อน
และอ้างนู่นอ้างนั่นทำเสียงเครียดใส่ด้วยนะทำเสียงแบบ เครียดใส่อ่ะ
กูเชื่อละทำไมรายการนี้คนดีไม่เคยชนะ และผมครับคือคนที่เป็นคนโยน
โอ้
บูไปคนเดียวเลย
นะครับและนี่ครับจบไปแล้วสำหรับรายการเกมนี้ใครโยนครับ EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ครับวันนี้เป็นวันของทีมงานนะครับสนุกกันไหมครับถ้าสนุกฝากพิมพ์คอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันครับบาย ฝากติดตามช่องของทุกคนด้วยนะครับช่องเดอะแอนดิวนะครับช่องคุณอุ้ยนะครับช่องเจสันนะครับแล้วก็ช่องของน้องภูมิแพ้ด้วยบ๊ายบายครับเจอกัน
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
ไงเหลี่ยมปะ
เหลี่ยม
พี่โกงพี่ใช้เวงาน
ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ